ฟ้ามึงจะฟังแต่เพลงเก่าอ่ะไม่เอาหมดแล้วเดี๋ยวเด็กก็ด่าหรอก ต่อไฟก็ลูก มีสี่สายค่ะอันนี้
สายสองเนี่ย
สายสองคนคนละระยะ
ห้าสิบเมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหน้าบ้าน
แม่สารแหนจริง
เบี่ยงขวาที่แยกบางพลัดเข้าสู่ถนนสิรินธร
มันเลี้ยวไม่ได้กูอยู่ข้างล่างแล้ว ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ นักร้องเสียง แล้วมัวแต่อมไม้นะครับผม ตั้งนะโมมันโกรธ โอ้โหแม่น้ำเจ้าพระยา รู้ไหมว่าข้าจะไปเที่ยวราชบุรีแล้ว เนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดเดือน ที่ได้กางเต็นท์ ซัดแม่งสามวันเลย
สะดวก กินดูหมูไส้แหละ
ใช่หวานครีมอร่อยครีมหอมมะพร้าว มีอยู่ห้าอันอันละสิบบาท
มันเปิด
เจอคืนเลยสามารถถือยังไง
ร่วงไปเลยสิบบาท ก็มันหลุดมืออ่ะ
เออถือยังไงอะ
มันกินไงนะ
หมดแล้วหมดโควต้า ไอติมหนองโพ
มาราชบุรีแล้วกินไอติมหนองโพ
ขอบคุณค่ะ
เอออ่ากินกินกิน
ลองชิมดูก่อนอร่อยไหม
เชิญดู
ไปทานใช่ไหมคะหนองโพ เลยค่ะตอนเด็กชอบมาก อร่อย อืม
อืม อ่าโอ้ยอร่อยดีอ่ะ
อร่อยมาก
ผสมได้แล้วครับคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ได้มาแล้วครับไอติมปั่น
หนองโพ
ไอติมหนองโพปั่นช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่พรีเซนเตอร์หนองโพเข้าได้เลย
<laughs> เป็นแม่วัวเหรอ
ไม่รู้
ชาลีอยู่ไหน อ้าวรถกูหายไปไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้ว
นี่ไง
ว้ายว่าถ่ายรูปกับรถหน่อยเร็ว
อาลีรีบไปเที่ยวแล้ว
หนึ่งสองแล้วหนึ่ง <laughs> สั่งได้ด้วย
ที่นี่มีแก๊สกระป๋องขายไหมคะ
เย
นั่น้ไงหนูว่าว่าแล้วต้องมี
ตอนนี้มาดูครกครับขาดครกกับแก๊สกระป๋อง
ชิป
อะไรอีกน้ำปลา
ไม่มีค่ะ
อ่านั่นเล็กแล้วใช่ไหม อืม เช้าเช้านี่อากาศเป็นไงบ้างครับตอนนี้
อ่าอ่าเย็นเย็นเย็นอ่าเย็นเช้าเนี่ยเย็น
เย็นอยู่ไหม เย็นอยู่เนาะ อืม
เขาเพิ่งเปิดดูเขาเพิ่งบุกเบิกเหรอ
น่าจะอย่างนั้น เป็นไงครับ
หลง ไม่ต้องห่วง ไม่หลงก็เลยไม่เคยผิดคอนเซปต์
ลง อ่าเจอแล้ว
เจอแล้ว
มีต้นลีลาวดีด้วย
เขาจะมาหรือเขาจะไป
หรือเราจะเหมาลานหรือไงวันนี้
ดี
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ
เริ่มเย็นแล้วจมูกหายใจไม่ออกแล้ว
ว้ายอันนี้มีคนอยู่แต่ไม่รู้ว่าคืนนี้เขาจะพักอยู่หรือว่าเขากำลังจะกลับต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้
นี่ไงเห็นไหมมีสติกเกอร์จุดกางเต็นท์ด้วยแต่ว่าใช่ปะ คันสีแดงคุ้นๆ
ต้นไม้ ว้าวมีน้ำพุ
อุ้ยลึกอยู่ปะเนี่ยเอ้ยเล่นได้
ด้วย โอ้ยสีเขียวๆน่ากลัว
สลายไง เฮ้ยน้ำใสอยู่นั่นนะ ไอ้คุยอยู่ที่รถคันนี้คุ้นมากเลยเหมือนที่พี่เขาไปเที่ยวกับครอบครัว
ครอบครัวใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้
เออ <laughs> ผมยังชิวกันอยู่สองคนอยู่ แล้วนี่กำลังจะกลับเหรอครับ
ดีครับ ใช่ใช่ที่นอน
ว้ายเสียดายจัง
ที่นอนแล้วเมื่อนอนเมื่อคืนหนึ่งโอ้อย่างหนาว
อ๋อหนาวแล้วครับแจ๋วเลย
หนาวเลย ช่วงใกล้สว่างนี่โอ้โหสั่นเลย <laughs> แต่ตอนเช้าไปใส่บาตรที่ไอ้ตลาดโอ๊กปล่อยอ่ะโอ้อากาศดีมากตอนเช้าตื่นมาอากาศดีมากสัก
ครับ
อืม
ประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามองศากำลังดีไม่หนาวมากตอนเช้าอ่ะ
อืมรถคันนี้
โอ้ยเอามาหมดด้วยเหรอคะของ
<laughs> เจอสหายร่วมทาง
ตลาดพระมา
นี่ส้มตำเล็บหลุด
<laughs>
เล็บหลุด
<laughs> ทำเล็บหลุดเลย
เอาเรื่องเด็กน้องดูดิ ระดับน้ำเนี่ยเนี่ยยอดไม้เนี่ย
นี่เลยเหรอครับ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อที่ว่าลอยเนี่ยนะ
อืม
มีซากอยู่นะ
เออเนี่ยเนี่ยรอยใช่ใช่
เหมือนตรงนี้เขาก็ยังไม่ได้เปิดที่แบบ
อย่างเป็นทางการใช่แกเพิ่งไปรับป้ายมาเมื่อวานพี่เข้ามายังไม่มีป้ายเลยแกบอกว่าเดี๋ยวผมไปเอาป้ายก่อนแป๊บนึงแกบอกอย่างงี้
ใช่ไหมฮะ อ๋อ อ๋อ ผมว่ามาระหว่างทางไม่เห็นมีป้ายสักป้ายเลย
ใช่ยังไม่ไปรับป้าย
นี่พี่อยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
อยู่กรุงเทพครับ
อ๋อ
คือเป็นคนอีสานแต่ว่ามาหากินอยู่แถวกรุงเทพนี่แหละ
อยู่อยู่แถวไหนของกรุงเทพ
อยู่พระรามสองครับ
อ๋อครับ
ไปแถวเซ็นทรัลแล้วน้องอยู่ไหนกัน
น้องไม่มีค่ะ
อยู่นวมินทร์ครับกรุงเทพเหมือนกัน
อ๋อ
เย้เย้เย้
เราจะได้ถ่ายเห็นดาวแล้วชอบเต้นนั้นนั้นจังดูดิ
หนูจะเข้าไปนอนได้ไหม
เดี๋ยวดูไปถ้าเกิดเขายังเก็บไม่เสร็จเราอาจจะมาขอเขาดูได้ The Tree ครับตรงนี้ห้องน้ำ นี่ไงเราก็มาชาร์จไฟตรงนี้ได้
นี่ไม่ได้เด็ดมานะมันร่วง <laughs> สวยไหมหนูสวยไหม
สวยห้องน้ำของ The Tree ครับมีแปดห้องฝั่งละสี่ห้องนะครับ ทุกห้องสามารถอาบน้ำได้ มีฝักบัวมีที่นั่งแบบชักโครก <laughs> เอากลาง
เริ่มจากอะไรก่อนอะ
จำได้ไหมเนี่ย
โอ้โหจะปีแล้วจะปีแล้วใครจะไปจำได้ นี่คืออะไร แม่งมาจากตรงไหนเนี่ย
นี่อ่าดูดิหนูกัดหมดยังเนี่ย
นี่คืออะไร
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แหละป่ะ
หลังจากที่ไม่ได้กาง
หนูบอกแล้วใช่ไหม บอกให้มา
ว่า
มาหากลางบ้างมาหากันบ้างแล้วก็บอกให้มาตั้งแต่เช้ากูไม่ว่ากลางเสร็จเที่ยงคืนต้องมั้งเลย
กางเต็นท์ประสบความสำเร็จ
เดี๋ยวดูดี
หลังจากที่ไม่ได้กางมานาน วันนี้นำเสนอเมนูอะไรบ้างครับ
นี่มีทะเลย่างไข่ชะอม ได้
ในรอบเกือบปีครับที่ไม่ได้มากางเต็นท์แค่จะทำอะไรเงื่อนเงื่อนเงื่อนหน่อยบอกสเต็ปการกางเต็นท์หายไปแล้ว
ป๊าป๊า กัดเขา เดี๋ยวป๊าป๊าต้องก่อไฟนะคะ
ใช่
เป็นลูกเสือนะคะ
เดี๋ยวไว้ก่อนทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวมันมอดหมด
เดี๋ยว เค็มเหมือนเดิม มื้อดึกของเรา <laughs> มีอะไรกินบ้างเนี่ยฮะ
โอ้โหเยอะมากเลยป๊าป๊า
ไหนมีอะไรบ้าง
นี่เมนูที่ป๊าป๊าชอบก็จะเป็นไข่เจียวชะอมค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ มาคู่กับน้ำพริกกะป
น่าไข่ดิ
ิ อันนี้มากับ อาหารทะเล
โอ้โห อยู่กินลำบากจัง
ใช่การดีกินจากทรายเนาะต้มต้มต้มยำ
ต้มยำทะเลอุ่นสามรอบ
ใช่
<laughs> แล้วก็แตงกวาอืม
ว่าจะได้แดก
สุดยอดเลย
มีแต่ขิงข่าตะไคร้นะ ไม่มีอย่างอื่น
สดเลยร้อนไหม เปรี้ยวไหม ได้ไหม
คราวโปรดบอกกันที ว่าควรจะหวัง
ไม่เคยดูเหรอ ฮะ
ได้แค่ไหน
เออไม่เคยดูเหรอ ฮะ
ไม่โอเค
เอาไม่อ่ะ
ว่าแบบป๊าไม่ดีป๊าป๊าจำหนูไม่ได้อะ
โอ้ยเราจำได้
ป๊าป๊าจำหนูไม่ได้ทำไงอะ
เราจำได้ พี่เสือมีมือถือด้วยเหรอ
ใช่ ไปติดต่อหาเหยื่อ
ติดต่อหาเหยื่อ ติดต่อไงอ่ะ
โทรหาเหยื่อ
ต้องหาเหยื่อมากินเหรอ
ใช่
แล้วเหยื่อจะโง่มาเหรอ
อืมก็ต้องมีเทคนิคในการหลอกล่อเหยื่อ
เหรอ
ให้มา นั่งเฉยๆโทรตามแล้วเดี๋ยวเหยื่อก็มา
ฮัลโหลเหยื่อ มาหาเราไหม ที่บ้านเรามีขนมเยอะเลยนะ มาเปล่า มาเลย ขนมเต็มไปหมดเลย โอเคเดี๋ยวเรารอนะ เรียบร้อย เดี๋ยวเหยื่อมา
วันนี้เสือหนาวมากเลย
พี่เสือถ่ายรูป
พี่จะถ่ายรูป
เอางี้เหรอนะแต่เราก็ค่อยห่อเลย หนึ่งสองสาม
มา ไปล่าเหยื่อกันบู รถเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา รถขึ้นสะพาน รถตกหลุม โอ้ยขึ้นสะพาน โอ้
เดี๋ยวข้าไปดีดิ
โอ้ยโทษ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  ลูกรัง